ยังสงสัยอยู่นะฮะ ถ้ายัง สงสัยอยู่ผมว่า ก็ มันน่าจะมีหนังสือเรื่อง perceptual map ง่ายๆ อันนี้ไม่ยากนะครับ ผมขอข้ามไปเลย เดี๋ยวจะไม่ทัน โอเค กลับมาใหม่ กลับมาเรื่อง Blue Ocean เมื่อกี้ Blue Ocean เนี่ย มีอยู่ เมื่อกี้เรามีวิธีการทำ Blue Ocean ด้วยการ reduce ใช่ไหมครับ eliminate แล้วก็มี raise แล้วก็มี create แต่ มีตัวอย่างอีก 6 อย่างนะครับ ที่เขาบอกว่า ถ้าหากเราจะสร้างตลาดใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นให้ได้เนี่ย มีวิธีการดู อยู่ 6 เรื่องที่คุณควรจะดู คือ เรื่องที่ 1 การมองข้ามไปยังอุตสาหกรรมทางเลือก นะฮะ เช่น สมมติคุณอยู่การท่องเที่ยว คุณหาอุตสาหกรรมทางเลือกอื่นได้ไหม ที่สามารถเสริมเข้ามาในส่วนของธุรกิจของคุณ เคยเห็นธุรกิจนี้ไหมครับ ที่พัทยามีแล้วใช่ไหมครับ เมื่อกี้ผมคุยกับท่านนายกอบจ.จากกำแพงเพชรมีแล้วยังครับ อันนี้เขาเรียกว่า zipline ยังไม่มี นะฮะเชียงใหม่ดังมากเลย เคยได้ยินไหมคำว่า Flight of the Gibbon ไหมครับ เคยไปไหมฮะใครเคยไป Flight of the Gibbon บ้าง ฮะสนุกไหมฮะ มันคล้ายๆบังกี้จัมใช่ไหม มันคล้ายๆผมว่ามันผสมไงฮะลูกผสมระหว่างบังกี้จัม กับธรรมชาติกับ ecotourism เข้าไปหา อุตสาหกรรมทางเลือกขึ้นมา ลองดูตัวอย่าง Zipline Thailand จริงๆเขาเรียกว่า zipline นะฮะ และอันนี้เนี่ยเกิดขึ้นได้ไงทราบไหมฮะ เกิดขึ้นที่คอสตาริกา มีนักวิจัยอยู่สองท่าน เป็นนักพฤกษศาสตร์ เรียนด็อกเตอร์ต้องทำ thesis ทีนี้ เขาบอกว่าวิจัยเนี่ยเขาจะวิจัยตรงพื้นดินต้นไม้มันก็หากัน หาพันธุ์ใหม่ๆไม่เจอแล้ว เขาก็เลยเอาที่แขวนไต่ ตาม ภูเขาอะนะฮะไปแขวนขึงไว้อยู่ด้านบนของ ต้นไม้ แล้วก็โหนไประหว่างต้นไม้เพื่อไปศึกษาดูพวกกาฝาก ตามยอดต้นไม้ เพื่อที่จะวิจัยงาน แค่นั้นแหละ มีคนไปปิ๊งไอเดียค่อยๆพัฒนาออกมาจนกลายเป็น zipline ใช้เวลาพัฒนาไม่กี่ปี ขายดีมากนะครับที่เชียงใหม่ ไปอันนี้หรือเปล่าครับ อ้อมาที่ชลบุรีแล้วด้วย เขาเขียวเคยไปแล้วยังฮะ ไม่ใช่ไอเดียใหม่เลย แต่เขาก็มองหาอุตสาหกรรมทางเลือกใหม่ๆใช่ไหมครับ ท่องเที่ยวแบบเดิมๆทำไง นั่งแท็กซี่เที่ยวดูช้างเบื่อแล้ว
ปลอดภัยมากๆใช่ทุกขั้นตอน
หาความตื่นเต้นแต่ถ้าจะตื่นเต้นแบบบังกี้จัมป์
จะปลอดภัยตลอดเวลาเลย
ผมก็คิดว่าผมคนนึงแล้วผมไม่กล้าโดด
ก็
อย่างนี้ผมยังกล้าโดดอย่างนี้เด็กเล่นได้
ทำให้ รู้สึก ดีขึ้น
นะฮะไปเป็นครอบครัวได้
อะไรมั่นใจว่าปลอดภัยแล้วอุปกรณ์ทุกอย่างมั่นใจว่าปลอดภัย ก็อยากให้หลายๆคนลองมาเล่นกันก็ไม่ว่าจะเป็นคนไทยต่างชาติประเทศไหนๆก็อยากให้มาลองเล่นสนุกตื่นเต้นปลอดภัย ธรรมชาติสวยมีสัตว์เออใช่ ปลอดภัยดี สวยอ่ะคือทุกอย่างสวย
ยังกลัวอยู่หรือว่าเล่นไปแล้วหายไปแล้ว
เล่นไปแล้วก็หายไปแล้ว
ตั้งแต่ 5 ขวบถึง 95 ขวบฮะ เขาบอกว่าคนที่สามารถเล่นของเขาได้ เพราะนั้นบังกี้จัมป์เนี่ยคุณเป็นโรคหัวใจคุณก็ไปไม่ได้ละ นะฮะ ทีนี้ อันนี้เนี่ยกลายเป็นที่นิยมของทั่วโลกด้วยนะครับ จากเริ่มต้นจากคอสตาริกาเข้าไปทั่วโลกเลย ทีนี้ มันก็แค่นี้ อันนี้ถือว่าเป็น ecotourism ชนิดหนึ่งใช่ไหมครับ ไปดูธรรมชาติ ขึ้นไปดูยอด ไปดูอะไร ก็มีคนคิดต่างอีกอะเพราะว่าอย่างที่ผมบอก จริงๆแล้วเนี่ย มันสามารถ apply เล็กๆน้อยๆ ก็สามารถทำธุรกิจใหม่ได้ที่ไม่เหมือนเดิม อันนี้ที่เซาท์แอฟริกา zipline ที่เซาท์แอฟริกา ชาวบ้านเขาไปดูยอดไม้ใช่ไหมครับ อันนี้ ขายอะไรครับ นี่ขายความเร็วกับความตื่นเต้นเลย เพราะเขาบอกว่าของเขา 1สูงที่สุด 2ยาวที่สุด และ 3เร็วที่สุด ลองดูนะฮะจากอันนี้ที่เซาท์แอฟริกา
Roger, stand by and 5, 4, 3, 2, 1, go!
กล้าไหมครับ
And she's gone.
พุ่งลงมาจากยอดเขาอะฮะ เขาบอกว่าความเร็ว speed ของเขาเนี่ย100 กิโลต่อชั่วโมง
Looks like a Scud missile.
ลองฟังเสียงดู
Yeah, you definitely have to go with someone bigger.
นายคนนี้เขาก็ใจถึงนะฮะเขาถือ iPhone ไว้ถ่าย อันนี้เขาถ่าย อันนี้เขาเป็นคนถ่าย อ๋อ อันนี้ผมตัดต่อละ มันยาวเกินไป เห็นไหม top speed โทษทีฮะ 160 กิโลต่อชั่วโมง 100 ไมล์ต่อชั่วโมงนะฮะ 160 กิโลต่อชั่วโมง top speed นะครับ ที่ยาวตั้ง 2 กิโล หัวใจจะวายนะครับเนี่ย160 เคยขับรถ 160 ไหมครับ ชีวิตนี้ ครั้งเดียวนะฮะ แต่ถ้าอยู่บนอากาศแล้ว มาประมาณ 160 หวาดเสียวไหมฮะ แต่ผมก็ให้คะแนน Blue Ocean เขานะครับ ในเมื่อมีแล้ว Ecology เอาความตื่นเต้นไปหน่อยไหม นะเดี๋ยวอีกหน่อยไอ้มีตลกโปกฮาก็เป็นไปได้นะฮะ โอเค เห็นไหมครับหนึ่งเรื่องของ Blue Ocean นั้นเนี่ยหนึ่งดูอะไรนะครับ จริงๆใน outline ผมมี ดูอุตสาหกรรมทางเลือกใช่ไหมครับ อันที่สอง ดูไปในกลุ่ม strategic group อันนี้ผมเอาตัวอย่างของปิงนคราโรงแรมของผมเอง ที่เอามา กลุ่มธุรกิจเนี่ยเดิมที โรงแรมก็จะมีโรงแรม 5 ดาว กับโรงแรม 5 ดาวก็ขายแพงไปเลย กับโรงแรม 3 ดาวขายถูกไปเลย เห็นไหมฮะ 5 ดาวก็ขายความต่าง ขายความหรูหรา 3 ดาวก็ขายความถูกขายไปเลย แล้วผมจะทำยังไงดี ผมก็จะหาความต่าง หากลยุทธ์เพื่อที่จะสร้างตลาดของผมขึ้นมา ทีนี้ ผมก็เริ่มมองว่าในตลาดนี้เนี่ย ในเชียงใหม่ตอนนั้นตอนที่ผมทำโปรเจกต์นี้ผมทำนานไปหน่อยผมสร้างตั้ง ออกแบบกับสร้างนี้ใช้เวลาตั้ง 6-7 ปี นะฮะเพราะยุคนั้นเนี่ย boutique hotel ในเชียงใหม่ยังน้อยอยู่ แล้วก็ผมก็ ใช้ perceptual map ที่ผม เล่าให้ฟังเมื่อกี้นะครับ ลองทำ perceptual map ร่วมกับผมดีไหมครับ อันนี้กรุณาอย่าถ่ายนะครับเพราะผม เอา โรงแรมชาวบ้านเข้ามาเทียบด้วย เดี๋ยวเขาจะว่าผมได้ ผมบอกว่า ตอนนั้นเนี่ยก่อนจะสร้างผมก็ดูว่าโรงแรมเนี่ยมันมีอะไรบ้างในเชียงใหม่ มี modern ก็มี D2 มี Chedi นะฮะ แล้วก็ซ้ายเอาดูแกนก่อนนะฮะผมตั้งแกน modern กับแกน traditional